เธอรู้ว่าขนส่งตอบมาไหน
บผม รอขึ้นอยู่
เฝ้าไลฟ์
บ่นี่ว่าซ้ำเก่า
อุ้ยแรง
ฉันก็ไปเอาอีหลี
นี่ว่าซ้ำเก่า
แรงมากโกดังมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านทุ่มบ้านฉันพอดี
ตัวจริงน้องบุญน่ารัก ขอบคุณครับผม ให้เงินสดมือกอง ครับผม พี่เบล
สรุปแล้วมากบ่ แต่ว่ากูเห็นว่างอยู่
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงน้องลีโอด้วยใช่ครับน้องลีโออยู่นี่ซีซี่ก็อยู่โน่น ซีซี่นั่งดีๆลูก กินยังนั่นน่ะ
กินขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนไหนพูดขนมจีนแบบชายแท้สิ
ขนมจีน
ขนมจีนขนมจีนสิ
ขนมจีน
เออ
วาย
อะไรนะ
จีน
ขนมจีนสิ เดี๋ยว ยูริพูดตามพี่ขนมจีน
ขนมจีน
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 ไหน เรียว
ขนมเซียม
ขนมจีน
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 ขนม
ขนม
บอกแบบไป
บาสผุนอะไรเขาบอกเขาหูพอยังเดียวโอ้
อันนี้ขนมจีนแบบ
ขนมจีน
คนรวย
ขนมจีนสแตมขนมจีน
ของจีน
นี่ใช่ไหมเนี่ยขนมจีนแบบชายแท้เวอร์ ขนมจีน ไว้เจอกันอีกเด้อเดือนหน้าได้ครับไปกุ้งไว้เจอกันนะครับผม
ที่ตัวแม่เขาพอ
พี่เก่งแล้วยังไปใส่บลู ลีโอคนร้อยเอ็ดแมนครับผม อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่ เข็มทองนะครับขอบคุณพี่เข็มทองนะครับ ขอบคุณพี่ชิมด้วยนะครับสำหรับของขวัญที่ส่งให้นะครับ แต่นี่ยังไม่มาขึ้นรถหรอคะลูกยังไม่เห็นน้องนะครับ น้องอาจจะรถติดหรือเปล่าครับ <coughs> นอกนั้นเอารถไปเองหรอ วันนี้น่าจะเดินทางไปรถบริษัทหมดนะครับเพราะว่ามันไก่นะจักหน่อยนะครับถ้าใกล้เหมือนชัยภูมิสารคามอย่างเงี้ยเอารถเองเอาไปเองได้อยู่ครับ มีคนอยากดูหน้าพี่เก้งว่าซันเดย์คนอุดร
เรือไผ่
นี่
สวัสดีครับ
มันเราเป็นแฟนจับดิ
ร้อนสิโอ้ยนี่ได้แล้วกินกาแฟจับตัวได้แล้ว
ชื่ออันนั้นว่า
บ่หัวจะเปิดได้นะ
ชื่ออันนั้นว่าอุดร
เอ้าแล้วเจ้าไปได้กินมาจาก
บ่รู้กินมันอยู่เพิ่งรถอยู่แล้วนะ
ลูกไส้เจ้าปะเนี่ย
หัวจะเปิดนะ
บ่แม่นติ
เจ้าร้อนคอยว่าเจ้าร้อนแล้ว เจ้าคงบอกคอยเอารองเท้ากับไปมาเห็นยัง คอยหนาวตีน คอยก็เลยเอามาใส่ตอนนอน
ว้ายสวัสดี 151ท่านครับ น่าเหนือน่าเหนือ
โอ้ย
ดอกกระเจียวบ้า
ดอกกระเบี้ยวจ้า
เนอะ ตั้งแต่นั้นเกิดมาจนเกิดมาทนจนเอาหน่อยพี่ก้องกำลังเตรียมของอยู่นะครับเดี๋ยวไอ้กำลังขึ้นมาครับเพื่อนเอาของมาไว้แล้ว
รักรักลงสักหน่อยอย่าลอย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ everyone
วันเกี่ยวกันว่าขันเกี่ยวตอนเกี่ยว
เดี๋ยวพอรถออกเราก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคน
บ่น่ากินอีหยังลงไปเลยว่ะ
ทำไม
ปวดท้อง
นั่นสายตรงบ่
บ่ตรงเด้แต่ว่าตรงแต่มื้อนี้ล่ะ
เอ้ยอันนั้นเฉาก๊วยอันนั้นตัวนั้นชากังราว เอ้ย เฉาก๊วยดวงฤดี
ไปเชิญดุยเอาดกดุย
หน่วยต่อขอนแก่น ฮะ
สกาย
เรือสกายผู้เดียว
อะไรหน่วยต่อขอนแก่นนะครับ
นั่งทางเลี้ยวพอดี
วันนี้ซีแกมกิน ได้กินไก่ทอดยังลูก วันนี้น้องวันนี้ซีแกมบ่กินไก่ทอดนะครับเนี่ย
นี่ค่ะไก่ทอด
ว้ายมีไก่ทอดจริงด้วย อุ๊ยอุ๊ย ซีแกม ซีแกมฟิลเตอร์ติดดวงก็เป็นจังสันลูก
ชีวิตนี้ไม่กินอะไรแล้วนอกจากไก่ทอด
โอเคอาหารโปรดน้องนะครับไก่ทอดกับขนม ซีน
แล้วข้าวปุ้นค่ะ
อ๋อกระข้าวปุ้น
พลอยเหนื่อยแล้วฟ้าอันไปคุยกับคนอื่นเถอะ
พาไปคุย หนาวบ่อ๋อหนาวบ่ขอนแก่นบ่หนาวครับ แต่ใส่เสื้อให้ดูหนาวซื่อๆสแตมหนาวไหมลูก
ไม่หนาวเผือกไงตอนกลางคืน
แม่นไปกลางคืนกลับมาจากรถตู้กับสิหนาว นั่งกับ รถตู้ ขอให้ได้นางโดยปลอดภัยนะคะได้มาได้เยอะๆนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ลินด้วยนะครับ โจ๊ะจึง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 เออนี่ดีเป็นคนนำหาพยากอง
ว่า
สวัสดีครับ ไอ้ดุยกงกง
เอาเดี๋ยวก่อนกูสกายสมิงโซเดะกล้องอะไร
ตอนนี้
กล้องสาอะไร
ต้องสวิงโซดี
เป็นอย่างคือ
อ๋อสมิงโซเดะขึ้นกันเตะ
มันมาจากอย่าง
มาจากสายากมวย
มาจากสมิงลูกลิงกังเหรอ
แมน
เดี๋ยว สวัสดีนะสวัสดีครับ สวัสดีพี่พรพี่มนต์ด้วยนะครับผมอุ้ยลืมอย่างบ่วะ ลืมอย่างบ่เนาะเอา
ข่อยมีความคิดว่า
แป้งโกกีแป้งโกกี
ข่อยมีความ
เออขอนึกว่าเจ้าซื้อแป้งไหม
ปะแลมปะแลมใจว่าข่อยลืมปิด
ว้ายนี่เอามาดูทุกคนแป้งโกกีอุ้ยตลับน่าใช้มากดูกล่อง
202
ยืมกล้องได้
ข่อยลืมปิดแอร์
โกกีออร่าไว อุ้ยกล่องแบบ พรีเมียมเวอร์
แบบดี
อุ้ยมี SPF กันแดดได้ด้วยอ่ะ
แมนจ้า
แป้งผสมรองพื้นไหม <coughs> ไม่ใช่แค่ปกปิดอุ้ยแต่กระจ่างใสเป็นธรรมชาติทุกคน มี SPF
ดูแหวนดูแหวน
PA 50อะไรนะโอ้เว
ดูแหวน
ดูแหวนกระจก ดูจก
อันนี้แหวนนี่เนี่ย
แหวนใส่กิ้งเลย
แหวนใส่กิ้งเลย
ยับ ขอให้เลย ขอให้คนหลายๆด้วยนะเวทีขอบคุณครับซื้อบัตร ออนไลน์เบิ้งเอามันบ่มีรถไฟ ครับผมผู้ใดที่บ่มี ใครที่ไม่สามารถไปดูหน้าเวทีก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์นะครับเบิ้งกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง พี่ลิน F แล้วแป้งโกกิวาสันอุ้ยเลิศขอบพระคุณพี่ลินด้วยนะครับผม อุ้ยมันมีในตะกร้าปะ มีตะกร้าหรือยัง เพิ่มกันนะ
คุณเนี่ย
ครับผม
เจ้าข้อดึกบ่
จากแล้ว
ไหนจะ
ตุลุน
ทดสอบดู
เฮ้ย
ไหน
วายไม่ได้
อันหนึ่งสองสาม เดี๋ยว โอ้โห ฮึก ลุก เขาจะว่าขาข้อเฮาเงาซ้ำใดอันนั้นเฮาก็สิเงาซ้ำนั้นเดี๋ยวเขาจะว่า
แล้วเห็ดไปเรื่อย
อีหลี
ใส่ข้าวต้มมันกิน
ว่า
ดีบ่ เอาข้าวต้มยังก็เป็นสีป่ะ
ไปที่ไหนคะเดินทางปลอดภัยจ้าไปบุรีรัมย์นะครับพรุ่งนี้จะไปส่ง
ต้มยังก็แพ็กเกจจิ้งจริงสิ
พรุ่งนี้จะส่งไปอ้างได้จ้าแป้งอุ้ยได้ครับผม
เอาต้มเอาอย่างห่อ
ใครซื้อแป้งโกกีแล้วอย่าลืมเอามาอ้างกันในบ้านด้วยนะครับทุก
ฮะ
ใบ
คน พี่แนนใช้อยู่ครับบักลาอุ้ยขอบคุณครับพี่แนนน่ารักมาก
ใบสลาน
บอก เป็นมันเป็นโอ้ตกใส่นี่ให้มา
เบอร์2 เดี๋ยวบักลาเพิ่มกัน
ใบตาล แต่เอาข้าวหน้าด้วยนึง
เพิ่มสินค้าตลาดสินค้าโกกิ
ถือไทยคอนเทนต์น้ำเดียวอ่ะเผื่อไม่เคยเห็นนี่บอกอีหลีได้นี่ ต้นมะขามต้มยังก่อน
สังคมสารคาม
นี่ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับ
คือไปแต่คือได้ข้าวต้มจากสารคามมาเป็นยังไง
มาจากแม่หักบักไกล
บ้านข่อยเอิ้นแหนมนี่ มันห่อขึ้นแหนม
แป้งโกกิ
มึงต้องเอา กรรไกรมาตัด
อะไรไม่ก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่บนรถตู้ศิลปินแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่มันอันเดียวกันไหมเนี่ย
เขากำลังสิออกเดินทางนะครับผมไปจังหวัดบุรีรัมย์
ตลับสี่เหลี่ยมปะ
แต่ก่อนสิออกไปนี่ดิพี่น้องไอ้กล่องก็มาถ้าบ้านกินเขาวมาเป็นหยังดอกลาไอ้พี่ข้าวต้มให้กินสำหรับพี่นั่นนะครับแสงจากพระรถพระธรรมมาแล้วนี่
ทำไมดุย
ดุ้งดุ้งดุยอ่ะ
พระรถเม
มึงคือรอดเหรอวะ
รี
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทุกคน
เขาต้มมาไหนไทยนี่ไอ้ดุย
นี่ก็ที่ถามพอดีป่ะ
ข้าวต้มมาจากแม่ลำไย
สไลด์กุยมาแล้ว
บ้าน
ข้าวต้มเขาก็หอยสิป่ะ
เขาใส่ใบ
บ้านข่อยกับห้องสิเด้
รถ
มันใส่ใบหนาดด้วยนี่
มา
โอ้ใบ
ไปจาก
ใบจาก
ใบจากวะนี่
ใบหนาด
พี่น้องป้า
พ่อใหญ่ก็
เธอแรกคือกินข้าวต้มจาก
ใบจาก
ใบจาก
ไม่จากวะ
นะครับผม
ใบจาก
เจอกันบุรีรัมย์ครับ
จากได้อะ
จากต้น
จากต้น
แอน
หยัง
ต้นจาก
ต้นจากวะ
แอน
โอ้
แซ่บบ่
เอา
ข้าวต้มมันเงาอ่ะ
ให้มันเบิดเอาให้มันเบิด โอ้
คือรถไอ้ด้วย
เยอะ
ฮะ
อุ้ยหนูว่าอยู่มันหายไปไหน
มัน
มันไม่ได้ อุ้ยคือข้าวหลามเนาะ
แกมมาแกม
คือขาวหลามเลย
อร่อยไหมเอามาชิมด้วยหน่อย
ไม่กล้วยมันไม่หวานอยู่
อยากกินน้ำอ่ะ โอ้ยบักลาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ดุยท้องทอง
ปักลิฟต์ให้พี่ลินด้วยนะอุ้ยได้ครับผมเดี๋ยวบักลาปักลิฟต์น้ำก่อน
ท้องทอง
อุ้ยรองเท้าใหม่วันนี้
แต่หิวเขาแห้งเลย
ทุกคนกดแป้งโกกีไปก่อนนะครับเดี๋ยวบักลาเพิ่มลิฟต์ก่อน
พี่แอนไปไหมอ่ะ
คอยว่า
นี่กระตาโกกีพ่อมอ่ะ
เมียนเอาตลับสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอ
ปตทแรกเลยนะครับพี่
ไม่ค่ะ
กลม
เอา
หิวข้าวมากเลย
คอยก็หิวเขาไว้ยังไงจะค่อย
คนละอันนี้บ่นี่แม่อ้าย
แสบท้องแสบท้องแบบคักเลยตอนนี้
จะค่อยเรียน
แม่นอันนี้บ่
ว่าประมาณเนาะ
เอา
จะค่อยเรียน
แม่นอันนี้บ่
ว่าประมาณเนาะ
เอา
จะค่อย
แม่นอันนี้บ่
ว่าประมาณเนาะ
เอาแล้ว ขอยกเลิกก่อนสัน
ตัวมั่วเลย
ใครไม่เคยรักทอง
ไม่มีตัก กินดีกว่า
เดี๋ยวผมเอา
นี่เอ็ดเบ็ดเลยว่ะข้าวต้ม
สวัสดีนะคร
คอยเลือกปิดแอร์แน่นอนั
บ
คอยว่า
<coughs> เดี๋ยวปักลิฟต์รอกดลิฟต์ดีกว่าเดี๋ยวปักลิฟต์
อันนี้เขาอิ่มเลย เขาแน่นๆเดี๋ยวต้องมา
จีจีปิดแอร์ให้แม่หน่อย
กาไปแจกแล้วก็ดีเนี่ยของต้ม
ลิฟต์อยู่ใส่ละ
แม่โคตรรักแสบ
ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ของใครไม่เคยรักทองตึง
กินอาหารอีสานด้วยป่ะ
องดอกไม่เคยรักใคร เอ๊ะ จึบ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 
ถ้าเป็นข้าวกล่อง เจ้าภาพมีให้อยู่ครับ
ลิปดูโอ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวบักหลาปักไม้ด้วยครับเดี๋ยวอัน ไปค้นหาก่อนตอนนี้หาในตะกร้าไม่เจอครับพี่ลิน เนี่ย ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะครับเพราะว่า
ห่างจากชายแดน120 โล
เฮากำลังสิไปที่บุรีรัมย์นะครับเจอกัน
บอก เขาห่างจากหมองเขาอยู่ 120 โล
เย็นนี้ที่บุรีรัมย์นะครับผมเพราะว่าอยู่บนรถแล้วเดี๋ยว ต่อมันจะ
100 กว่าโล
แบนนะครับ
อันนี้บ่
ขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นที่ส่งให้ด้วยครับขอบคุณความรัก
บอก หมองนี้จะไปเล่นมาเนี่ย ห่างจากหมองนี้กัน100 กว่าโล
ว่าไกลหรอก
ความเมตตาเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคร
ไกลั
บ <coughs> เดี๋ยวไปเจอตอนเย็นนี้อาจจะไลฟ์อีกนะครับผมทาง
ไกลอยู่
TikTok หรือว่า
น้องขากันเลย
อาจจะบ้านฟ้านะครับผม ไปเจอกันนะครับบ๊ายบา
เขาบ่ยิงมัวซอยแล้ว
ย